กินอะไรครับ อร่อยไหมครับ โยได้กินขนม แต่ว่าไม่มีรสหวานนะคะ ขนมนี้ก็คือเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ยังไงดีเขาเรียกว่าเป็นขนมนะคะ เกี่ยวกับ healthy สำหรับผู้ใหญ่ก็ได้ คนธรรมดาก็ได้นะคะ ก็คือทำมาจาก brown rice brown rice แคลอรี่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าคุณ เอ่อคุณค่าทางสารอาหารคับกล่อง เอามาทำอะไรอ่ะ เอ่อเอามาใส่ในซุปก็ได้ เอามาใส่ในเอ่อ corn soup ก็ได้นะคะ เอามากินกับโอวัลติน ใส่นมชุบ ช็อกโกแลต hot chocolate อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นวอฟเฟิลกินกับไอศครีมนะคะที่มีวิธีการทำอร่อยไหมครับโยได นำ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  เนี่ยเป็นเด็กที่ healthy มากนะคะ คือกินนมกินข้าวแล้วก็ขนมอย่างช็อกโกแลตอะไรพวก potato chip หรือว่าขนมอะไรต่างๆที่หวานเขาจะไม่ได้แตะเลยนะคะ เขาจะกินแต่ของพวกนี้ค่ะ เพราะว่ากินง่ายมันหวานธรรมชาติแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ ใครที่รักษาสุขภาพหรือลดความอ้วนนะคะ อยากกินพวก potato chip ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าทนไม่ไหวก็เอานี้มากัดกินก่อนได้เลย ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สำหรับคนรักษาสุขภาพแนะนำเลย เออเอาอีกใช่ไหมเออ นี่นะคะ เป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ สี่เหลี่ยมเขาเอามาอัดคล้ายๆ ขนมเป็นรูปขนมทำให้เด็กจับง่ายดูเชอะโยไดชอบมากเลย เราไม่ต้องปวดหัวเรื่องคุณค่าสารอาหารนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะติดขนมหวานๆหรือว่าพวก เอ่อของไม่ดีมีไม่มีประโยชน์กับลูกดูสิคะโยไดกิน อย่างอร่อยอร่อย เพราะว่ามันเป็นการ เคี้ยวเข้าไปแล้วมันดังกรอบกรอบเด็กมันก็รู้สึกสนุกกับการเคี้ยว